สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ โซแซดไลฟ์นะครับผม แล้วก็นี่อยู่เกม Minecraft นะครับ Bedrock นะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับ <laughs> ก็จะมาแค่ถ่ายเป็น footage ให้ตัวเองกลับมาดูเฉยๆนะครับว่าเซิร์ฟนี้ตอนนี้หน้าตาเป็นยังไงบ้าง คืออยากถ่ายไว้เก็บเป็นแบบความทรงจำอะไรเงี้ย ว่าเราเล่นมาถึงไหนแล้วตอนนี้ แล้วในอนาคตเรามาดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงนะ ก็เดี๋ยวพาดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มตกปลา ตัวเองตกปลาอยู่นะครับ ปล่อยตกปลาไว้นะครับ อันนี้ไม่ได้หาของอะไรแล้วนะ แต่แค่จะเอาเลเวลเฉยๆเนาะ อันนี้ก็เป็นเจ้าอายนะครับ ยังไม่ได้นอนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3แล้ว อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ได้จากการตกปลานะครับ ก็มันก็จะกระตุกกระตุกหน่อยนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่กะว่าจะทำห้องนู้นห้องนี้ แต่ไปๆมาไม่ได้ทำซะงั้น ก็ขุด กลายเป็นว่าขุดเอาหินเฉยๆเนาะ แล้วก็เอามาเผาเนี่ย เอามาเป็นหินเรียบนะครับ เอาไว้สร้างนู่นสร้างนี่ อันนี้ก็จะเป็นเผากระจกไว้นะครับ น่าจะใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้วนะครับ อันนี้จริงๆ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นบ้านก็ได้นะ หรือว่าเป็นที่เก็บของก็ได้นะครับ อันนี้เป็น คือเล่นอาทิตย์แรกผมไม่มีบ้านเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบชั่วคราวนะครับ ชั่วคราว ชั่วคราว ก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหวลงไปข้างล่างนะครับ เอาไว้ลงดันเจียน ไว้ขุดหาแร่อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นบ้านของเจ้ายูรินะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่ายังเล่นอยู่ไหมนะ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาชมหน่อย พาชมนิดนึงนะ นี่ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ในบ้านกระตุกหน่อยนะ เพราะว่ามันหลายฟาร์มมันอยู่ที่เดียวกันหมดเลยอะเนาะ นะครับผม นี่ ก็ไม่มีอะไรละ <coughs> ก็เดี๋ยวพามาดู อันนี้เป็นที่ปั๊มลาวานะครับ เอาไว้ทำเป็นเชื้อเพลิงเนาะ เนี่ย เชื้อเพลิงเอาไปเผาตรงนู้นนะครับ ก็เก็บได้เยอะอยู่นะ นี่ เซิร์ฟนี้เป็น Pure Survival นะครับ ก็ เวลาตายก็ของตก เวลา นั่นแหละ ตายของตกแล้วก็ ไม่ได้เปิดสูตรนะครับ ก็เลยใช้คำสั่ง game mode อะไรไม่ได้เลย นะ เพื่อที่จะเก็บ achievement กันแต่ละคนนะครับ อันนี้จะเป็นฟาร์มต้นไม้ spruce นะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมต้องการใช้ไม้ spruce มากๆนะ เพราะว่าจะเอาไปทำฟาร์ม creeper เดี๋ยวจะให้ไปดูตรงนู้น ส่วนนี้จะเป็นฟาร์ม เอาตรงนี้จะ lag หน่อย ตรงนี้จะเป็น sculk นะ เป็น sculk นะครับ แล้วก็จะเป็น beacon นะฮะ ที่ล้อมรอบไปด้วย diamond ore นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มเหล็กนะครับ เป็นแบบ basic นะ แต่ผลผลิตก็โอเคอยู่ สำหรับใครที่ อยากใช้ก็ให้มา AFK ตรงนี้เอานะครับ แล้วก็ตามนั้นเลย แล้วก็หยิบไปเลยตามสบายนะครับ อันนี้จะเป็นฟาร์มอ้อยนะครับ อาจจะเปลืองๆหน่อยแล้ว ผมไม่รู้จะทำยังไงดีให้ไม่เหมือนคนอื่นก็เลยทำแบบนี้แม่งเลย <laughs> เปลืองไม้มากเลยนะ หมดไปประมาณ หลาย stack อยู่อะประมาณ 12 stack ได้นะครับ ทั้ง hopper ทั้งอะไร แต่ hopper มันก็เหลืออยู่แหละ เนี่ย ข้างหลังก็ เนี่ย <laughs> เอ้ย ระบบส่งของก็มี แต่ไม่ทำนะครับ ก็เอามาทำ <laughs> มาอวดโง่ให้ ตัวเองในอนาคตดูนะ ดูนะว่ามึงอย่าทำอย่างนี้อีกมันเปลือง โอเค <laughs> นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ้านนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ตกแต่งภายใน แต่ พวกโมเดล พวกแบบอะไรพวกนี้จะเอามาจากฝรั่งทั้งนั้นเลยครับ ไม่ได้คิดเองเนาะ ตอนนี้กะว่าจะทำเป็น4ห้อง เอาไว้ให้คนอยู่กัน4คน นะ โอเค เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน เนาะ จะโดน phantom ไล่กัดไหมเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์ม creeper นะครับ ใช้เวลาในการทำก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะ แต่ว่าผลผลิตนี่คือดีมากนะครับ เพราะว่าทำไว้ ประมาณ 5 ชั้นได้นะครับ เฮ้มันก็จะเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวลองปรับภาพดู ปึ๊บ น่าจะสว่างขึ้นนิดนึง ผมไม่ได้ช่วยเลย โอเคช่างมันนะครับ จะทำประมาณ 5 ชั้นเนาะ คือ creeper ก็ตกลงมารัวๆนะ แล้วก็ตายรัวๆนะครับ โอเค ใครที่อยากเล่นก็มาเล่นได้นะ ถ้า เรียมมันว่างนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเรียมนะ เป็น Pure Survival นะครับ ตายของตกนะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะว่างอยู่ที่หนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ 6 7 8 ว่างอยู่2ที่ว่างอยู่2ที่ใช่ใช่ใช่ นะครับอันนี้จะเป็นบ้านของเจ้า ดีมกับ เจ้าม่อนนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นฟาร์มใหญ่มาก ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่หรอก <laughs> จริงแล้วก็ไม่ได้ใหญ่อะไรเลย นะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างในด้วย เสียงในเกมเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอเค ก็มาดูข้างในบ้านนะครับข้างในบ้านก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เป็นบ้านปกตินะ นี่เขาคนอยู่ปกติเดี๋ยวสวยนะสวยสวยอยู่ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับเมื่อกี้ก็ห้องนอน นะอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มตกปลาของเขานะครับ ไม่เห็น skin เอาออก นี่ นะครับผม ก็ ผลผลิตดีอยู่เกือบตาย โอเคนี่ โอ้โหโคตรขยัน ไม่ได้ขยันแล้วก็แค่เปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้ นะครับ โอเค อันนี้ก็ข้างนอกออกมาข้างนอกได้นะครับ ก็จะออกมาเป็นบ้าน โอเคตอนนี้ยังมีอยู่แค่นี้นะไม่รู้ว่าในอนาคตว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็คอยดูตัวเองด้วยนะ <laughs> คอยติดตามชมแล้วกันนะครับอันนี้ เอาตรงๆคือไม่ได้กะจะมารีวิวอะไรทั้งนั้นครับแค่จะมา ลง เอาไว้ให้ตัวเองในอนาคตดูนะว่า เราเล่นอะไรเป็นยังไงบ้างนะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ